สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
การร่วมงานวันนี้หน่อยค่ะ ELLE Fashion Week ค่ะ
โหการร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเนาะที่แบบได้ร่วมงานกับทาง
ใช่ครับ
ELLE นะครับ ปีที่แล้วแบบเราได้ดูด้วย ใช่บอกเลยว่าแบบโชว์ดีทุกโชว์ ปีนี้ก็อย่างที่บอกว่าปีนี้ก็เป็นอีกสถานที่ที่แบบน่าสนใจมากๆ แล้วก็ติดแม่น้ำอะไรแบบนี้ก็คาดหวังคาดหวังครับ
ใช่ครับ
คาดหวังว่าจะชมหรือว่าจะดู
ใช่ คาดหวังว่าจะชม
ต้องรอดู อะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็พอ
อาจจะมีใช่ไหม
อาจจะมีหรือเปล่าได้แต่ว่าใดๆก็ขอบคุณทาง
อ่า
ELLE ด้วยครับขอบคุณทางแบบ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
คุณอาลีแล้วก็ทุกฝ่ายเลยที่ให้น้ำเก่งน้ำปิงมาร่วมงานเป็นครั้งที่ 2นะครับก็หวังว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่
ครับ
ELLE สามารถผลักดันแฟชั่นให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยได้แบบว่าอย่างรูปธรรมเนาะเพราะว่าเราก็ภูมิใจในแบบว่าไทยดีไซเนอร์
ครับ อืมอืม ใช
ไทยแบรนด์อ่ยู่แล้วแล้วการที่ผลักดันให้งานนี้เป็นงานแฟชั่นที่เป็นอีกไอคอนหนึ่งที่แบบจะทัดเทียมกับงานอื่นในโลกคือเป็นอะไรที่พวกเราพร้อมสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ ใช่ อย่างที่รู้กันว่าแบบแฟชั่นไทยอ่ะก็ไม่แพ้แบบชาติอื่นเลยครับ อย่างดีไซเนอร์ไทยแต่ละท่านเราดูตามชุดได้ว่าแบบ มันดีมากๆเลยอะไรอยากให้ทุกคนได้แบบมาดูแล้วก็มาสนับสนุนกันครับ
ครับผม
แฟชั่นแบบไหนที่เก่งน้ำปิงชื่นชอบคะ
ปกติแล้วเก่งชอบแบบลุคที่แบบมันมีความเรียบฮะอย่างชุดวันนี้อะไรแบบนี้หรือว่าแบบจะเป็นแบบแจ็คเก็ตกับยีนอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่ามันสามารถแบบ ใส่ได้ทุกวันอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่
แล้วเวลาใส่ต้องปลดกระดุมเยอะๆไหมคะ
อาจจะต้องปลดเพราะว่าช่วงนี้ร้อน
วันนี้ก็เลยมาในลุคของความเรียบร้อยนิดนึง
ช่วงนี้แบบ เรียบร้อยแต่ข้างในก็แบบก็ยังซ่อนแบบ detail ไว้อยู่
อันนี้มากับผมไง
ให้เขาปลดได้ไหมคะน้ำปิง
ถ้าเขาไปคนเดียว ได้ครับมันเป็นแฟชั่น
เอ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันแต่ว่าออกงานแฟชั่นก็เต็มที่
อ ครับ
แล้วน้ำปิงล่ะคะน้ำปิงชอบแบบไหน
น้ำปิงจริงๆชอบโหหลากหลายสไตล์มากเลยครับจริงๆชอบทั้งความเป็นแบรนด์ที่มีลูกเล่นมีแบบว่าสีสันอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นพวกแบบแบรนด์แบบ ยีนที่มาใน outfit ทั้งลุคที่เป็นแบบเดนิมอะไรเงี้ยก็ชอบเหมือนกันจริงๆแบบชอบมาก
ครับ
อ่ะโอเคมาเรื่องซีรีส์บ้างค่ะกระแส
ซีรี ส์
ครับ
ซีรีส์เป็นยังไงบ้างแบบทำเรตติ้งสูงสุดอีกแล้ว
คือมันไต่ระดับเรื่อยๆเลยล่ะ
โอ้
ๆอ๋อ week ล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เห็นไปเท่าไหร่นะฮะไม่แน่ใจ
1.12ใช่ไหมฮะเป็นตัวเลขที่แบบ ตกใจมากๆเลยขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งฮะขอบคุณมากๆเลยก็
ขอบคุณมากๆเลยครับ
โหดีใจจนขนลุกอ่ะเราไม่น่าเชื่อว่ามันจะที่แรกเก่งเก่งรู้สึกว่ามันขึ้นมาแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พี่ๆน่าจะแบบน่าจะ stable แล้วหมายถึงว่าเริ่มแบบเริ่มติดเริ่มดูกันแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่พอมัน new high อีกครั้งเนี่ยแปลว่ากระแสมันได้รับการบอกต่อ
ก็
มันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยที่ใช่มันชื่นใจที่คนทำงาน
ชื่นใจ
อย่างพวกเราอ่ะรวมถึงทีมงานดูมันดีทีมงานเขมจิราทุกคนแบบตั้งใจทำผลงานนี้มากๆแล้วมันได้รับการบอกต่อใช่
ใช่ครับก็จริงๆตอนแรกเราก็มีหลายความเห็นเนาะที่บอกว่าเขมจิราเป็นแค่ซีรีส์กระแสเดี๋ยวก็คงแบบซาลงอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ด้วยตัวเลขแบบนี้มันก็ค่อนข้างทำให้เรามั่นใจว่ามันเป็น
ครับ
กระแสด้วย ตัวเนื้องานมันที่มันดีที่มันน่าสนใจแล้วก็มันตอบโจทย์
ครับ ครับ
คนไทยของเราแล้วก็แฟนๆอินเตอร์ด้วยอะไรครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนเข้าใจในซีรีส์แบบนี้เพราะว่ามันเป็นความกังวลตั้งแต่แรกเนาะเพราะว่าด้วยความเนื้อหามัน
ครับ
ความสัมพันธ์หรือก็ตามมันขึ้นขึ้นลงลงมากอย่าง EP ล่าสุดเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าคนดูเยอะเพราะว่าคนมาดูพ่อครูหรือเปล่า เพราะว่าพ่อครูเขาก็จะพูดอะไรรุนแรงคนก็อาจจะแบบสะดุ้ง
อันนี้
ทำร้ายจิตใจไหมทำร้ายจิตใจ
อันนี้เหมือนตั้งธงมาแล้วตั้งแต่บ้านนะว่าจะ มาจุดประเด็นนี้ไม่มีใครถามด้วยไม่มีใครถามด้วย
ก็เมื่อวานคุณได้ออกโรงไปแบบว่าสัมภาษณ์กับพี่ๆแล้วไง
ครับ อ่า
วันนี้น้องเข็มยังไม่มีโอกาสได้มาแบบแสดงความรู้สึกเลย
ขอโอกาสให้ได้พูดบ้าง
ขอโอกาส
แสดงว่าก่อนที่ซีรีส์จะ on เราก็มีความกดดันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะคนจะเข้าใจเนื้อเรื่องเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับด้วยความในตลาดไม่ได้มีซีรีส์ที่เป็นแนวนี้อะเนาะส่วนมากก็จะเป็นความเข้าใจง่ายซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จส่วนมากในไทยก็จะเป็นซีรีส์แนวแบบ
ครับ ครับ
ดูแล้ว get เลยแบบว่าไม่ได้มีความแบบใส่พวกของ
ครับ
culture ลงไปเยอะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าแต่พอของเรามันมีทั้ง
ครับ
culture ทั้งความสัมพันธ์ทั้งแบบ soft power โอ้โหมันมีหลากหลายองค์ประกอบมากเราก็เลย
ใช่ใช่
แอบกังวลว่าคนจะเข้าใจไหมแล้วการเล่าเรื่องที่มันไม่ได้เล่าลายเดียวหมายถึงว่าเกิดเหตุแล้วดำเนินไปต่อแต่มันไม่เล่าปัจจุบันกลับมา
ครับ อ่า กลับมาอดีตชาติ
อดีตเดี๋ยวมีไปอนาคตแล้วเดี๋ยวฝันอะไรเงี้ย
แล้วกลับมาอะไรแบบนี้ใช่
ไปไหนอีกอะ
ฮะกลับมาปัจจุบันไง
โอเคมันก็เลยจะแบบเอ๊ะคนไทยจะเข้าใจไหม
ครับจะเข้าใจหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวจะมีไปดูร่วมกันกับแฟนๆใน
ใช่ EP 7ฮะ
บัตรหมดเร็วมากเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณที่เข้ามา
ขอบคุณครับ
support พวกเราแล้วก็ EP 7 เป็น EP ที่น่าดูพร้อมกันมากๆเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ยังไม่ได้ดูแต่เท่าที่แบบออกมาว่าแบมแบมเนี่ยบอกเลยว่า น่าดูมาก
เราสองคนก็ยังไม่ได้ดูเนาะ
ยังไม่ได้ดู
เดี๋ยวดูพร้อมกันกับแฟน
ครับ
เราดูพร้อมกัน
เราไม่ react ของแฟนๆสำหรับ EP 7นี่ต้องเตรียมยังไง จิกบ่อจิกหมอนหรือ
อันนี้หนูก็ไม่รู้ detail แต่ที่แน่ๆเลยคือน่าจะมีงานวัดชัวร์ๆตามธีมของงานครับก็ใครที่ชอบเต้นชอบอะไรก็อาจจะใส่ชุดที่มันเหมาะกับการแบบโยกตัวขยับตัวได้อะไรเงี้ยก็เตรียมมา
อ่า ครับ อ่า
ครูจะนำเต้น
ดูแล้วครับคนนี้เขาเป็นสาย dance
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็น
พี่คาดหวัง
อีก character หนึ่งครับ
เรามีแบบ inspire ให้ชุดให้แฟนๆเราไหมว่าอุ้ยเขาควรแต่งตัวมาดีก็อาจจะมีบางคนใส่ผ้าถุงอะไรเงี้ย
ธีมครั้งนี้อาจจะเป็นธีมที่แบบม่วนจอยหน่อย อาจจะม่วนจอยอันนี้ spoil เลยไหมม่วนจอยหน่อย
เอ้ย มันก็ม่วนอยู่แล้วทุก EP
อ่า
แต่ว่าเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแฟนๆจะแต่งตัวมาแบบไหนเพราะว่าเขาเคยแต่งมาแล้วใน
ครับ
EP Premiere ใช่ไหมครับ
เออ
EP 0 แต่ว่าเราอยากเห็นว่า EP 7 เนี่ยจะมีการพัฒนาองค์ประกอบหรือความพีคเนี่ยขึ้นไปอีกแค่ไหน
ครับ
แล้วพองานมันจัดในที่ที่มันเย็นเนี่ย ก็จัดเต็มได้เลยขอแค่ไม่บังคนข้างหลัง
อ่า
ข้างหลัง
อ่าใช่ใช่
ข้างๆอะไรเงี้ยอย่าบดบังทัศนียภาพกัน
อย่าบดบังคนข้างหลัง
แค่นั้นพอ
ใครอยากแต่งอะไรเต็มที่เลย
ได้เลยก็ให้อยู่ในความเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าความเหมาะสมของกาลเทศะ
ครับ
แต่ว่าก็ขอให้ครีเอทีฟด้วยอะไรเงี้ย
ก
<laughs>
ลับมาที่พี่หกนิดนึง
ครับ
คุณใจร้ายกับเขามากเลยนะคะ
พ่อครูพลันเหรอฮะ
น้ำปิงจังหวะนี้แล้วแหละที่เราจะได้ระบายความในใจ
จริงๆมันเป็น character ของพ่อครู ลึกๆเขา ก็มีความห่วงใยแหละ เป็นคนแบบ ปากร้ายแต่ใจดี ครับผม
น้ำปิงอยากพูดอะไรไหมคะน้ำปิง
คือน้ำปิงคงพูดอะไรไม่ได้มากเพราะว่าหลักฐานมันก็ค่อนข้างเต็มทุกโซเชียลทุกแพลตฟอร์มอะนะครับก็ไม่ได้มีแค่น้ำปิงแต่ว่าพี่ๆชาวเน็ตก็พูดแทนไปหมดแล้ว เราก็เห็นใจเขามากๆว่าแบบเฮ้ยแบบอย่าว่าพี่เขาเลย
ลูกเขยคนโปรดเหรอ
แต่ คนโปรดเลยคนนี้ตอนนี้คุณแบบว่า ลานจอดเต็มไปหมด แล้วตอนนี้เขาถูกเชิญชวนให้เข้าร่วมกับสมาคมพระเอกโบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณพลันด้วยนะครับ
เออ พระเอกโบ ขอบคุณครับ
อย่างไม่ใช่แค่คนดูในไทยค่ะ เรามีคนดูในต่างประเทศด้วย
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเขมจิราของเราจะเป็นเหมือนตัวแทนซีรีส์วายไทยในสายตาคนต่างชาติยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเลยฮะเพราะว่าล่าสุดเห็นพี่ๆ ชาวต่างชาติเริ่มออกมาทำคอนเทนต์กันที่เป็นรูปแบบรูปพ่อครูอะไรแบบนี้แล้วเป็นรูปแบบนั่ง
นั่งอยู่กลางนิวยอร์กและแบบเป็น community กัน
นั่งแบบ ยก ใช่แบบยกมือไหว้ อะไรแบบเนี้ย
แล้วทุกคนคือทำถึงมาก
แล้วแบบทุกคนแบบเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอ่ะแบบการไหว้การแบบการนั่งการแบบ คือทุกองค์ประกอบมันถูกนำเสนอโดยแบบคนต่างชาติอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่อย่างน้อยแบบเขาได้รู้จักแบบประเทศไทยได้รู้จักเขมจิราอะไรแบบนี้ใช่
ค่ะเนาะถ้าอย่างนั้นฝากแล้วกันนะคะเปิด
ครับ
ฝากแฟน
ก็ฝากนะครับใน EP 6 ที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับเทรนด์ที่ไปแตะถึง 2 ล้านนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆ
ครับ
มันเกินความคาดฝันขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วก็ยอดวิวยอดดูที่มัน new high ขึ้นไปอีกเนี่ยพวกเราขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อทุกสื่อที่
ขอบคุณครับ
คอยช่วยเราเลี้ยงกระแส คอยช่วยบอกต่อพวกเราตลอดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากจริงๆ ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งความสำเร็จ แล้วก็
ครับ
ฝาก EP 7 ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้น หลายเรื่องเลยนะครับ ก็อยากให้รอดูรวมถึง EP ต่อๆไปจนถึง EP 12 นะครับก็น่าจะมีอะไรให้ติดตามอีกเยอะ
ครับ
แล้วก็เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันซีรีส์เขมจิราต้องรอดไปสู่ระดับโลกกันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ